เป็นทำนองบูเซนซ็อกอันนี้หลายคนแบบคุ้นมากเพราะว่าบางคนแบบเล่นวงอังกะลุงอะไรอย่างนี้มาตั้งแต่ประถมอะไรอย่างเงี้ยครับมันมักจะเป็นเพลงที่อาจารย์อาจจะชอบหยิบมาให้ฝึกกันตั้งแต่เด็กๆเพราะทำนองมันง่ายแล้วก็เหมาะแก่การเอามาฝึกกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทีนี้ความพิเศษของเพลงบูเซนซ็อกเนี่ยครับคือมันมี5ท่อน แต่ใน5ท่อนเนี่ย มันเป็นการ variation ของครูหลวงประดิษฐ์เองตั้งแต่แรกหมายถึงว่าทำนองแต่ละท่อนก็คือ
อืม
variation ของตัวมันเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นลักษณะของ theme and variation เนาะ
ว้าว
ใช่ใช่ตัวธีมก็คือเนี่ยครับมีแค่มีซอนมีซอนมีมีมี
เดี๋ยวรบกวนเหนือซูมเข้าไปหน่อยครับ
เรมีเรทำนองของมันจะมีแค่นี้ครับมีซอนมีซอนมีมีมีเรมีเรมีเรเรเรโดเรโดเรโดโดโดลาโดลาโดลาลาลาอันนี้คือธีมของมันครับแล้วก็จะเป็น
ครับ อืม
variation อย่างที่เตบอกเอาไว้ครับ
อืมครับ
ใช่ครับทีนี้เราก็เลย ในเมโลดี้หลักๆนะครับเราจะได้ยินท่อนแรกแล้วก็มาจบด้วยท่อนสุดท้ายเลยแต่ความพิเศษอย่างที่หนึ่งคือพอเรากลับมาที่ท่อนสุดท้ายปั๊บเราเอาท่อนแรกเนี่ยยังเล่นอยู่ก็คือตัวกระจับปีตัวจงหูแล้วก็ตัวระนาดทุ้มเนี่ยยังเล่นเหมือนเดิมอยู่คือเล่นเป็นธีมอยู่แล้วใส่
ครับ
variation ไปโดยตัวซอด้วงแบบปาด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 าตาตาดาแต่ว่าก็ยังมีลายข้างหลังที่ยังเล่นเหมือนเดิมอยู่คือเพลงเนี้ยผมชอบอย่างหนึ่งในองค์ประกอบของมันคือจะสังเกตว่าตัวเพลงครับมันไปเริ่มที่ตำแหน่งตกพอดีเลยแล้วมันเป็นลูปในตัวมันเองเช่นแบบมีซันดาดาตาดาดาดาตาอะไรประมาณเนี้ยครับมันแบบมันจะเข้าที่จังหวะตกพอดีผมก็เลยใช้ประโยชน์จากตรงเนี้ย
อืม
ยืม element ตรงท่อน3มาใช้ในตอนสุดท้ายก็คือพอโน้ตเล่นซอนดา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 ตาเราก็ใส่ตรงนี้เข้ามาเป็นตาดาดาดาตาดาดาดาแต่เล่นวนใช้วิธี loop เอาแล้วก็ loop เปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบ พออันต่อมาก็จะเป็นตาดาดาดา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 ตาดาดาเป็นอย่างนี้ครับวนไปเรื่อยๆซึ่งข้อดีคืออันสุดท้ายมันจะวนตาดาดาดาตาดาดาดาตาประมาณนี้ครับซึ่งปรากฏว่าเพลงต่อมาก็คือลาวเสียงเทียนซึ่งกำลังจะฟังต่อไปเนี่ยโน้ตแรกที่ขึ้นมาคือตาดาดาดาตาดาดาดาตาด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 ังนั้นเราก็เลย
อ๋อ ครับ
ดีเรามีท่อน5เรามีท่อน5เป็นหลักเรามีท่อน1ที่เล่นมาเล่นเป็นเบสอยู่แล้วเราก็มีท่อน3ที่เหมือนเป็นตัวละครที่แบบซ่อนอยู่ข้างหลังแล้วก็จะเอ๋ออกมาในลาวเสียงเทียนเป็นตัวละครเอกพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนใส่เอาไว้แล้วก็แบบมาโชว์ตัวในอีกเพลงนึงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ครับ อืม
คนฟังก็จะเริ่มแบบ notice ได้ตั้งแต่กลางๆเพลงของบูเซนซอกแล้ว
เดี๋ยวผมขอเล่นจากท่อนนี้ครับที่เป็น transition มาจากบูเซนซ็อกนะครับ
ครับผม
ก็ตรงนี้
เป็น bassline ที่น่าสนใจมาก
<laughs> แอบใช้descending bass line มาใส่ตรงนี้เพราะแบบเราอยากจะเติมสีสันเข้ามานิดนึงนะฮะก็จริงๆpoint
ครับ
หลักๆของตรงนี้คืออยากจะเปลี่ยน texture ว่าเป็นวงขิมหมู่นะครับตรงนี้คืออยากนำเสนอความเป็นขิมหมู่แล้วก็
อืม
มีซอมีอะไรเงี้ยที่เล่นเป็นแบบสร้าง rhythmic ที่มันน่าสนใจขึ้นมานะครับแล้วก็มาลองใช้พวก descending bass line ในท่อนนี้ซึ่งโชคดีว่าในโปรเจกต์เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขยายภาพนิดนึงนะครับแล้วสังเกตว่าเรามีจักเข้ที่ fret ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดกว่าปกตินะครับอันนี้คือเป็นจักเข้
อืม
chromatic นะครับ
อ่าที่บอก
ใช่ครับพอนี้พอเราแบบโอ้มีจักเข้
ครับ
chromatic งั้นเราโอเคแบบขอใช้สักนิดนึงครับก็เลยให้จักเข้เขาลองเล่นแบบ
อืม
descending bass line คือถอยทีละ semitone ลงมาครับโดทีเทลาเลซอนตรงนี้ครับ
อืม ครับ
ก็เลยได้เอฟเฟกต์ตรงนี้ครับแอบซ่อนเอาไว้แบบขำๆต่อไปครับเพลงนกเขาขแมนะครับ
นะครับ นกเขาคาแมนะครับ
เพลงนกเขาคาแมนี่หลายคนอาจจะคุ้นๆหูเพราะว่า มีการนำไปทำเป็นเพลงลูกกรุงคือเพลงนกเขาคู่รักนะครับอันนี้อาจจะหลายคนอาจจะแบบคุ้นๆเพลงนี้ใช่ครับ
อืมคุณ
ก็
ครับ
หลักๆตรงนี้เป็นการเปลี่ยน texture เพราะตะกี้เราเจอแบบขิมหมู่เจอวงใหญ่ๆมาแล้วก็
อ่าใช่ใช่
ลดให้มันแบบลดขนาดให้มันเล็กลงเป็นขลุ่ยโซโล่มีขิมแอคคอมมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะมีช่วงท้ายที่แบบแอบใส่ กิมมิกไว้นิดนึงคือแบบแอบใส่คอร์ด progression แบบคอร์ดซีรีส์เกาหลีมานิดนึง <laughs> เพราะว่าอย่างที่
<laughs> เออได้ยิน Major Seven อยู่
เตบอกว่าเพลงเนี้ยครับคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะท่าน modulate เอาไว้ในเพลงอยู่แล้วนะครับคือมีการเปลี่ยนคีย์เริ่มจากโดเรมีโซลาแต่ว่าไปจบที่ซอลลาทีเรมีครับไปจบที่เสียงซอนในตอนสุดท้าย
ครับ
ครับผมก็เลย อยากใส่แบบสีแปลกๆเข้าไปตรงนี้นิดนึงให้มันแบบ
อืม
ให้รู้สึกว่าการ modulate มันมีสีสันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็จะมีข้างหน้าด้วยครับที่จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เหมือนที่เคยคุยกับเหนือว่าเราแคร์ถึงตัว range เสียงของเครื่องดนตรีด้วยอย่างเช่นตรงกลางที่จะมีซอด้วงกับซออู้มาคือเหนือได้พยายามวาง compose เอาไว้ ให้ใช้แบบถูกที่ถูกเวลาคืออย่าง ของซอด้วงอะครับต่ำสุดมันคือมันไปถึงมันได้แค่ F อะไรอย่างเงี้ยครับในขณะที่ซออู้ต่ำสุดลงไปได้ถึงแค่ B flat ดังนั้น
อืม
เหนือก็จะพยายามเอา melodic ที่แบบสามารถอยู่ในเครื่องนั้นได้เอามาลงไว้อยู่ตรงนี้
อืม
แล้วถ้าสมมติว่าดนตรีไทยเราเล่นเพลงที่มันเมโลดี้มันบังคับแต่ว่าเราเล่นทุกเครื่องพร้อมกันนะครับมันก็จะมีบางจุดบาง moment ที่เครื่องนั้นเนี่ยเสียงเมโลดี้แบบ range ของเขาไม่สามารถจะทำเมโลดี้จริงๆได้เพราะว่ามันอาจจะสูงเกิน range หรืออาจจะต่ำเกิน range ไปอะไรเงี้ยครับมันก็เลยจะต้องมีการหลบทางหรือว่าแปลทำนองอะไรเพื่อทำให้สามารถจะเล่นได้แต่ว่าเมโลดี้จริงๆของเขามันก็จะแบบเรื่องความสูงต่ำอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมครับต่อไปก็จะเป็น
อืม เลยครับ
แบบเร็วขึ้นมานิดนึงนะครับเดี๋ยวขอปลายจากท้ายมานิดนึงครับ โหมโรงปฐมดุสิตนี่หลายๆคนอาจจะคุ้นๆเพราะว่า ในโทรทัศน์เนี่ยเขาชอบใช้เวลาที่แบบมีแบบวันนี้วันพระอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ยินเสียงกู่เจิงเต้เล่งเต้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 งนะครับนี่คือเพลงนี้แหละครับเพลงโหมโรงปฐมดุสิตนะครับ
อืม ครับ อืม
ก็ตรงนี้นะครับมีจริงๆมีจุดน่าสนใจหลายที่เลยเตอยากเล่าไหม
ก็ตอนแรกครับมันจะมีตัว background ของเสียงครับที่เหนือวางไว้คือเห็นตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยที่ตั้งแต่กดคีย์บอร์ดครั้งแรกๆเลยก็คือเหนือตั้งใจอยู่แล้วที่จะให้มันมีความแบบดุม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 มีเสียงเบสที่แบบ
<laughs> เออเออ
มาเป็นจังหวะคือตั้งเหมือนเป็นความตั้งใจของเหนือมาตั้งแต่แรกเลยว่าต้องใส่อันนี้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเค ยังมาอยู่ซึ่งผมว่า feel มันดีเหมือนกันเพราะว่าปกติผมลงประถมดุสิตเราจะเคยฟังแต่แบบเป็นเพลงช้าพอมีจังหวะปึ๊บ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 อย่างงี้มันให้ความรู้สึกว่าแบบมันกำลังมาแล้วมวลมันกำลังจะมาแล้วก็จะมี point ต่อมาคือการรัวกันของขิมกับจะเข้ฮะก็จะเห็นว่าโอ้คือตรงนั้นนะครับด้วยข้อจำกัดอย่างหนึ่งว่า ตัวเสียงของไอเนี่ยครับ เพลงผมลงปฐมดุสิตมันค่อนข้างจะยาว แบบเช่น ตา
เปิดโน้ตให้ดู
ตา ใช่มันจะมีแกลบที่ค่อนข้างกว้างฮะถ้าเปิดในเนี่ยครับกว่าจะไปถึงอีกโน้ตนึงอะไรเงี้ยครับมันยาวถ้าดูข้างหน้าคือมันแบงก์กันเป็นห้องเลย เนี่ยครับมันจะแบงก์กันเป็นห้องเลยเรารู้สึกว่ามันกว้างเกินไปดังนั้นเหนือก็เลยใส่ตัวที่เป็นรัวขิมกับรัวจะเข้ขึ้นมาเพื่อตัดแบบ
อืม
เหมือน
เอามาเติม ใน
fill in the gap
ตัดช่องว่าง
ช่องว่างใช่ใช่
I in the blank ตรงนี้ครับ
ใช่ครับทีนี้ พอเล่นมาเรื่อยๆปั๊บมันก็จะค่อยๆมาจากตอนแรกที่มีเหนือเล่น ตัวเอื้อหูอยู่คนเดียวคราวนี้ก็จะเริ่มมีซอที่ค่อยๆเติมเข้ามาเติมเข้ามาและจุดที่ผมชอบสุดจะอยู่ตรงช่วงท้ายของเพลงจะอยู่ตรง ข้างหลังที่จะมี ตาตา ตาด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 าซึ่งอันนี้คือเมโลดี้หลักเหนือเล่นอยู่แต่จู่ๆก็จะมีลายของซอด้วงที่รับเข้ามา ซึ่งลายของซอด้วงจะเล่นแบบตรงที่ถ้าไปดูแถวๆดูตรงโน้ตก็ได้ฮะตรงโน้ต
อืม
เลซอนนะฮะหรือว่า
ใช่ครับตรงบรรทัดนั้นจะเห็นว่าตาตาและอันหลังครับไอ้ตรงตาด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 าก็คือตาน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 ที่เหนือหยิบมาใช้ซึ่งถ้าเราแอบกลับไปดูตรงข้างหน้าครับตรงหัวเพลงคือตาดาดาดาตาตาตาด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 ังนั้นมันคือ melodic เดียวกันสิ่งที่เหนือทำก็คือเหนือฉีกยืดตัวตาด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 าตาตาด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 ายืดแล้วทบเข้าไปแบบทำเป็นคอนโดครับอย่างที่เล่ากันก็คือไปคอนโดอยู่ตรงนั้นอีกทีหนึ่งก็คือนอกจากจะมีปาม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 แล้วเพลงกำลังจะไปยังบรรทัดต่อไป
อืม
ก็ยังมีคนที่แบบต่อมาจากหัวก็คือพอเล่นปาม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 มันยังให้ความรู้สึกว่ามันเมโลดี้หัวยังเดินต่ออยู่คือมีหัวมาแอบใส่อยู่ตรงนี้ด้วยอีกจุดหนึ่ง ในขณะเดียวกันก็เอาซออู้ครับมาอุ้มข้างล่างอีกทีหนึ่งโดยทำเป็น
อืม
counter melody เป็นตัว
คือใช้ motif เดียวกันคือตื้อเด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 ้อนะครับแต่ว่าขยายออกมาแล้วเรา modulate จากตื้อเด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 ้อเป็นตื้อเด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 ้อแทนแบบ shift ลงไปทีหนึ่ง
อืม
ครับอันนี้
ย้ายขั้นคู่เอาเลยอะไรอย่างงี้
ขอสรุปที่เตพูดด้วยการเปิดให้ฟังอีกทีนะครับตรงท่อนนี้นะ
อ่าโอเคครับได้ครับ
ท่อนนี้นะครับ นะครับ แยกกันละ ซ้อนกัน
กลับมาเจอกัน
อืม มันเลยฟังเหมือนกับเป็นเสียงประสานไกลๆแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือการที่เราเปลี่ยนขั้นคู่ย้ายตรงนี้ลงมาไหมครับ
ใช่ใช่ครับแล้วก็เป็นการนำเมโลดี้หลักของท่อนแรกเลยเราเปิดมาตื้อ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 แล้วสุดท้ายเราก็จบมือตื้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 ออีกทีหนึ่งซึ่งมันมาซ้อนกันในลักษณะคือแบบว่าผมก็เล่นทำนองหลักไปแต่ว่าของซอด้วงตรงนี้ก็จะเล่นทำนองของบรรทัดแรกที่ถูกยืดออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเป็นเอา
อืม
theme motif ของมันเนี่ยกลับมา revise อีกครั้งหนึ่ง ของซออู้ก็จะล้อกับ motif เดิมแต่ว่าเราแค่ modulate shift ลงมาเป็นอีกขั้นคู่หนึ่งเฉยๆนอกจากเรื่อง